ก็จากชื่อคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะบอกว่า อ่า เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะได้รู้ว่า มัน สังคมเราเนี่ย มันทำไมมันโหดร้ายได้ขนาดนี้ คือมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะ โอเค ก็เหตุการณ์เนี่ย คือที่ทำให้ผมได้รู้ว่ามันประสบการณ์นั้นอ่ะ มันเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เกิดจากที่ว่า ตอนแรกอ่ะ ผมเล่น เอ่อ เหมือนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีข้อความนี่ส่งมาทางเพจผมนี่ นี่คือเพจผมเนาะ โอเค นี่ จากพรหมเทพพรหมจันทร์นะ เขาก็ ทักมาประมาณว่าสะดวกแชทไหม ผมก็บอกว่าสะดวกครับ เพราะว่าผมจะมาแชร์ประสบการณ์โดนล่วงละเมิดทางเพศกับผม ผมเกลียดตัวเองไปเลย ซึ่งมันฝังใจมากๆ ด้วยความที่เรารู้สึกว่า อืม แบบนี้มันปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เขารู้สึกแย่แน่ๆเลย ก็เลยบอกว่าระบายมาได้เลยครับ ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากๆครับผม ก็ สิ่งที่คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้จะได้ฟังดังต่อไปนี้นี่ ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณที่ฟังแล้วอ่ะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบดิ่ง รู้สึกแบบ แย่ไปเลยทีเดียว เพราะมันเป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย คนเป็นครูไม่ควรทำแบบนี้ แล้วแบบคือมันไม่ควรมีใครโดนแบบนี้เลยเว้ย มันเป็นอะไรที่ เลวร้ายมากๆเลย คือไม่แปลกใจเลยที่น้องเขาจะ ฝังใจขนาดนั้นนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่แย่จริงๆอ่ะ เราไปฟังกันเลยดีกว่า
ก็คือวันนั้นนะครับ อ่า ตอนผมอยู่อ่าปสามครับปีห้าสามครับคือ คือวันนั้นเนี่ย ครูเขาคือไม่ ไม่รู้เป็นเป็นโรคจิตหรืออะไรครับแต่คิดว่าคิดว่าเข้าเข้าข่ายโรคจิตครับคืออยู่ดีแบบ มาแบบ มาตรวจแบบ มีมีใครใส่กางเกงในไหมแบบใครใครใส่อะไรเงี้ยครับเราให้ผู้ชายนอนเรียงกันครับแล้วก็อาขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วแบบ แล้วเพื่อนอีกคนก็ถามว่าเอ้าครูแล้วผู้หญิงล่ะครับ แล้วผู้หญิงอะไม่มีครับ ผู้หญิงอะไม่มี แล้วก็ ผู้หญิงอะไม่ ไม่เอ่อครูบอกว่าผู้หญิงอะไม่ ไม่ต้องทำครับคือแบบว่าให้ทำแต่ผู้ชายหมดห้อง แล้วคือประเด็นวันนั้น <chuckles> ผมผมเดินเดินไปเข้าห้องน้ำครับแบบแบบมามาเข้าช้าไปแล้วผมไม่ได้ใส่กางเกงในมาด้วยแล้ว แล้วก็เดินไป แล้วนอนเขาแบบผมก็นึกว่าอะไรครับเขาให้อ้าขา แล้วครูก็สั่งพวกพวกเพื่อนสิบสิบกว่าคนครับคือหรืออาจจะมากกว่านั้นแบบล้วงเข้าไปในกางเกงผมครับคือโอ้ล้วงเข้าไปแล้วแบบบีบบีบเอ่ออวัยวะที่เพศนะครับตอนตอนเด็กๆบีบจนแบบโอ้เจ็บมากจุกมากครับตอนนั้นคือแบบครูก็แบบหัวเราะแล้วก็สั่งหยุดนะครับผมก็ลุกขึ้นมาครับเพื่อนมาขอโทษผมผมก็ขอโทษแล้วหายไหมแล้วก็ผมเกลียดครูคนนั้นไปเลยครับทีนี้เพราะว่าอ่ามีพฤติกรรมชอบทำใส่หลายๆรุ่นนะครับใส่ลูกศิษย์ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องทั้งแกล้งทุกวิถีทางครับทำใส่หลายรูปแบบเข้าข่ายจะโรคจิตครับครูคนนี้คือเขายังยังสอนอยู่ที่เดิมครับชื่อชื่อโอก็ยังไม่ถูกอะไรเลยครับอันนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าว่าทางโรงเรียนแบบเขาเฉยทำไมครับแบบไม่ไม่จัดการไม่อะไรสักทีครับแล้วก็มาเรื่องใหม่นะครับเรื่องนี้ตอนเอ่อเอ่อตอนอยู่ม.ต้นปีห้าเจ็ดครับอยู่ที่อ่าโรงเรียนประจำนะครับอ่าผมโดนแบบว่ารุ่นพี่ม.สามนะครับล่วงล่วงละเมิดครับตอนนั้นตอนนั้นก็อยู่อยู่ม.หนึ่งนะครับคือแบบล่วงละเมิดแบบแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็ก็โดนเหมือนกันครับคือมันมันมันก็ฝังฝังใจนะครับผมคือณปัจจุบันก็ก็ยังผมยังทำใจไม่ได้ครับคือสภาพจิตใจผมแบบมันมันเหมือนเข้มแข็งครับแต่ว่าภายภายในคือแบบมันมันพังไปแล้วครึ่งนึงแบบมันฝังใจอะครับพูดพูดทีไรแบบมันมันเจ็บใจอะครับว่าแบบไม่ไม่ควรเกิดเกิดขึ้นกับใครครับอย่างงี้แบบไม่ไม่น่าจะมีแบบเรื่องเรื่องแบบนี้ครับ
ก็เป็นไงล่ะ เป็นอะไรที่แบบ อือหือ คือฟังแล้วมันหดหู่เลยอ่ะ มันรู้สึกแบบ อือหือ แล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ คือ ที่แย่ซ้ำร้ายคือเขาบอกว่าแล้ววันต่อมาเนี่ย ครูคนนั้นเขาก็เดินมาตบหัวด้วยนะ แล้วก็เยาะเย้ยใส่ด้วยคือ คือนอกจากจะไม่สำนึกเนี่ย ยังเข้ามาทำร้ายอีก สุดๆอะ แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ จะว่าไงล่ะ ดูสิเขาบอกว่าผมเกือบฆ่าตัวตายด้วยในวันนั้น คือ มันเป็นอะไรที่ โอ้ ก็ ถ้าเกิดแบบว่า เอ่อ คลิปนี้เนี่ย คือเอาจริง ผมจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ย ระวังตัวกันมากๆ เพราะว่าสังคมเราเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันอันตราย มันก็ต้องระมัดระวังเสมอ เห็นไหม เราจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่แย่มากๆเลย อ่า ผมมองว่า ส่วนตัวผมมองว่าครูคนนี้เนี่ย ขั้นต่ำผมมองว่าควรโดนไล่ออกนะ เพราะว่า พฤติกรรมอย่างเงี้ย มันไม่ ไม่ ไม่ได้จริงๆอ่ะ มัน มันไม่ได้อ่ะ ความเป็นครูมันไม่ได้จริงๆแบบเนี้ย มันไม่เหมาะสมอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ทำอย่างนี้มัน ขออนุญาตนะ เหี้ยมาก มันเหี้ย มันเหี้ยมากๆ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะ มัน มันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ อยากจะบอกทุกคนว่าที่มาดูคลิปนี้ว่า เวลาแบบ อยู่ข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอ่ะ คุณก็มีสิทธิ์ที่ มี มีโอกาสนะ ที่จะโดนอะไรพวกเนี้ย แบบอะไรเหตุการณ์ที่มัน อันตรายหรืออะไรแบบนี้ได้ ก็อยากให้ระวังกัน คือ มันอันตรายจริงอะเนาะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขอคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า แต่อันนี้ผมขอเลยล่ะ เพราะว่าตอนผมดูเนี่ย เอ้ย ไม่สิ ตอนผมฟังเนี่ยนะ ผมรู้สึกแบบกำหมัดเลย ผมรู้สึกแบบ ทำไมมันเหี้ยได้ขนาดนี้วะ แบบมันทำแบบนี้ได้ยังไงวะคนแบบเนี้ย แล้วคือมันไม่ควรเผชิญเรื่องที่เหี้ยแบบเนี้ย จนเขาฝังใจอะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ย แล้วทุกครั้งที่เขาตื่นมาเนี่ย เขาก็คือมันยังนึกถึงไอ้เรื่องนี้อยู่อะ แสดงว่ามันเลวร้ายอะ เขาฝังใจไง คือผมอยากจะขอคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับว่า อ่า ถ้าเป็นไปได้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ผมไม่ได้บังคับนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเขานะครับ คือ จะว่าไงล่ะ คือน้องเขาเนี่ยเขาก็ติดตามช่องผมอยู่ เป็นถึงเป็นหนึ่งในผู้ติดตามแล้วเขาก็ดูคลิปผมอยู่หมายความว่า ถ้า คนที่เขามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาก็จะมองเห็น อ่าเขาก็จะเห็นคอมเมนต์เหล่านั้น ผมอยากให้ น้องเขาเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น เพราะว่า มันยังเป็นเรื่องที่ฝังใจเขา มากๆผมก็ขอความร่วมมือใครที่ดูคลิปนี้เนี่ย แล้ว รู้สึกอยากให้กำลังใจน้องเขาเนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเขาได้ แม้จะ ยังไงก็ช่าง คือต่อให้ยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าคอมเมนต์ให้กำลังใจ อย่างน้อยๆก็จะทำให้ น้องเขาเนี่ยมีกำลังใจ มากยิ่งขึ้น อ่า ก็ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไปละ